สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PuddingKat Channel นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำ ระบบของการ์ดทั้งหมดนะคะ แล้วก็รวมถึงวิธีการเลือกใส่การ์ดว่าเฮ้ยเราจะใส่การ์ดอะไรทำให้ตัวเราเก่งที่สุด แล้วก็รวมถึงการ์ดแนวไหนเนี่ยดีที่สุด แล้วก็การปั้นตัวจากการ์ดเนี่ยทำอะไรยังไงบ้างนะคะ นอกจากนี้ค่ะก็จะมีแบบระบบวิธีการหาการ์ดบอสกับการแนะนำระบบประมูลกลางนะคะ แบบสรุปกันแล้วก็รวมถึงแถมเทคนิคการตีบอสมายาด้วยนะทุกคนสำหรับใครที่พร้อมกันแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้กันก่อนนะคะ โดยที่หัวข้อต่อไปมีการ plan ไว้แล้วว่าจะทำเกี่ยวกับพวกเจาะลึกเรื่องสัตว์แบบอัปเดตล่าสุดนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ พร้อมกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันได้เลย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มในหัวข้อเลยนะคะ เรื่องแนะนำระบบการ์ดทั้งหมดนะคะ แล้วก็เนี่ยเราควรจะเลือกใส่การ์ดอะไรดี แล้วก็การ์ดอันไหนที่มันดีสุดเหมาะกับเรานะคะ ก็อย่างที่เห็นนะอุปกรณ์ทุกชิ้นมันใส่การ์ดได้เนาะคือการ์ดมันก็มีตั้งแต่แบบว่าขาวเขียวแล้วก็การ์ดลุงที่เป็นการ์ดบอสนะคะ เรามาดู stat ของการ์ดกันนะคะ ในส่วนอาวุธเนี่ยมันจะเป็น Attack กับ Magic Attack นะคะ เหมือนกับสร้อยเลยสร้อยนะคะ Agi Attack กับ Magic Attack นะ สำหรับประดับทั้งสองข้างนะคะ มันจะเป็นเพิ่ม cri กับ cri damage นะคะ อันนี้ในโซนนี้ที่สามารถใส่ได้ แล้วก็สำหรับ เสื้อกับผ้าคลุมนะคะ มันก็จะเป็นพวกเพิ่ม HP แล้วก็ Defense อะไรประมาณนั้นเนาะ อันนี้ตัวอย่างสำหรับรองเท้านะคะ รองเท้ามันจะเป็นด้าน Magic กัน Magic Defense นะสำหรับเกมเนี้ยนะคะ ก็คือความสามารถการ์ดเนี่ยมันค่อนข้างจะตรงๆเลย แล้วก็แตกต่างกับภาคอื่นๆ ประมาณหนึ่งนะคัดว่า ก็ภาคนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันตรงๆเลยคือยิ่งการ์ดที่ drop จากมอนเวลสูงอ่ะมันจะดีกว่าการ์ดที่ drop จากมอนที่เวลต่ำกว่าแน่นอน อย่างภาคอื่นมันอาจจะแบบ random ไปบ้าง มีดีกว่าแย่กว่าอะไรก็ว่าไป แต่อันเนี้ยคือมันตรงๆเลย ว่าดีกว่าแน่นอน อ่ะเดี๋ยวดูตัวอย่าง อย่างอันนี้นะคะ เอาเนี่ยกันการ์ดมารีน่าเนี่ยก็คืออันนี้เพิ่ม cri 103อ่ะ attack magic attack ดูไว้เนาะประมาณนี้เนาะ มันจะไม่เหมือนกับการ์ดเวล10นะคะ ที่เป็นสวัสดิ์เซเว่นเบบี้นะ อันนี้เพิ่ม cri แค่54 attack 12 เห็นปะคือมันเยอะกว่าแน่นอน หรือจะเป็นอันอื่นอ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างแค่ด้าน attack อะไรเงี้ย มันก็เนี่ยเห็นปะ คือการเวลสูงกว่าดีกว่า 1,000%การ์ดของเรานะคะ มันก็สามารถอัปเกรดเพิ่มได้ด้วย เดี๋ยวค่ะจะกดให้ดูนะ การอัปเกรดมันจะมีอยู่ 3 อย่าง เริ่มที่อันแรก อัปเกรดอันแรกก็เพิ่ม EXP ให้มันนะคะ ของที่ต้องใช้ก็เป็นพวก EXP การ์ดหรือจะการ์ดทั่วไปก็ได้ แต่การ์ดทั่วไปไม่แนะนำให้ใช้เพราะว่ามันแพงกว่าแล้วก็ไม่คุ้มไอ้พวกการ์ด EXP เนี่ยมันถูกกว่า คือถ้าอันนี้อัปเกรดมันจะเกิดอะไรก็ในส่วนของ stat ด้านบนของการ์ดพวก Attack Magic Attack อะไรเงี้ยมันก็จะเพิ่มตามไปนะคะ ตาม EXP เวลมันเนาะ แล้วถ้าอย่างนั้น อ่ะมาถึงอันนี้ ในส่วนของการอัพดาว อัพดาวมันจะเป็นการอัพเอฟเฟกของการ์ดนั้นๆนะคะ อย่างอันนี้ถ้าเพิ่มดาวเนี่ยมันจะเพิ่มอะไรบ้างตัวอย่างก็ลองอ่านดูเดี๋ยวหาตัวอย่างง่ายๆ มีตัวอย่างง่ายๆไหมอันนี้ได้ไหมไอตัวค่าเนี้ยมันจะเพิ่มเอฟเฟกของการ์ด ซึ่งเราก็หาการ์ดอะไรก็ได้เนี่ยมา random สุ่มไป ซึ่งอย่างการ์ดขาว ถ้าใช้การ์ดเป็นอื่นมีโอกาสติด 35% นะคะ แต่ถ้าเกิดเราอะอยากติดแบบ 100% ในเคสอันเนี้ยก็คือใช้การ์ดเดียวกันอัพ1ดาวขึ้น2ดาวมันก็ติด 100% ซึ่ง มันจะมีโอกาสติดมากกว่านะคะ เช่นเดียวกับการ์ดใบอื่นก็ใช้การ์ดใบเดียวกันอัพมันก็จะมีโอกาสติด 100% แต่การ์ดใบอื่นก็เปอร์เซ็นต์น้อยอย่างที่เห็นนะคะ แล้วก็มาเพิ่มเติมสำหรับระบบอวยพรมันก็จะเป็นเหมือนกันอ๋อเพิ่มขึ้นมาอีกทีหนึ่งว่าได้อะไรเลยเราก็ต้องมีหินอันนี้นะคะในการกด ก็ต้องไปหาหินนี้มาเนาะเป็นการเพิ่ม stat เพิ่มขึ้นอีกของสำหรับการ์ดนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาเข้าหัวข้อเจาะลึกลงไปหน่อยสำหรับวิธีการเลือกใส่การ์ดนะคะ <laughs> วิธีการเลือกใส่การ์ดนะคะ ว่าแบบการ์ดไหนดีสุดของแต่ละอาชีพ ซึ่งแคทคิดว่าทุกคนคงอยากรู้ว่าเฮ้ยเราจะใส่การ์ดอะไรดี เราเล่นอันนี้เราใส่การ์ดอะไรดี ก็ก่อนอื่นเลยเกมภาคนี้มันจะมีความแตกต่างอย่างจากภาคอื่นอย่างที่บอกในเคสของเรื่อง stat คือมันจะไม่ได้มีแบบเฮ้ยการ์ดที่โหอันนี้เลยบวกอันนี้ต้องใส่อันนี้แน่นอน ว่าใส่อันนี้ปุ๊บแม่งเก่งสุดแล้ว แต่ว่าภาคนี้มันจะแบบไม่ได้เป็นอย่างนั้น ภาคนี้เนี่ยมันจะไปเน้นในเรื่องของการพวกแบบ balance stat ของตัวละครด้วย แล้วก็การเติม stat ที่หายไปให้มันครบนะคะ โดยในส่วนของอันเนี้ยจริงๆแคทมีอธิบายไปแล้วนะเรื่องข้อมูลแบบว่าเฮ้ยว่าแต่ละอาชีพเนี่ยเราต้องใช้ stat ไหนดีสุด แล้วก็รวมถึงการ balance stat นั้นๆด้วยแคทก็มีพูดไว้แล้วในคลิปที่แล้วนะคะ เดี๋ยวแคทแปะลิงก์ไว้ เพื่อให้เป็นข้อมูลก็ฝากก็ทุกคนก็เข้าไปดูกันก่อนเพื่อจะได้เข้าใจในตรงนี้เนาะเดี๋ยวแคทจะไม่ได้พูดตรงนั้นเพราะมันจะค่อนข้างยาว เรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลย เพราะฉะนั้นหลังจากถ้าดูคลิปเสร็จแล้วใช่ไหมคะหลังจากรู้แล้วว่าเฮ้ย stat อะไรดีอะไรเงี้ยเดี๋ยวแคทก็จะมาอธิบายเพิ่มเกี่ยวกับการเลือกการ์ด ก็อย่าง Assassin Cat ตัวอย่างของแคทนะ คือแคทก็มีตั้งไว้ว่าแคทอยากได้เฮ้ยค่า cri SPD เป็นหลัก แล้วก็ตัวแคทตั้งไว้ตอนแรกเอา3 cri 3,000 บวก แล้วก็ SPD 3,000 บวก มี cooldown reduction 50% แล้วก็ strength ที่อยากได้ก็คือ 2-300 บวกนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเห็นว่าแคททำได้แล้ว ตามที่ตั้งไว้นะทุกคน เดี๋ยวจะมาดูพามาดูกันว่าแคทใส่การ์ดอะไรเทียบอะไรยังไงต่อ เรามาเริ่มกันในส่วนของอาวุธก่อนนะคะ ว่าการ์ดแคทใส่อะไรบ้างนะ อย่างอันนี้ มาดูก่อน อย่ามายาโอเคเพิ่ม Attack Speed เหมือนที่บอกนะ Minor Sun ด้วยการ์ดนี้ก็การ์ดดี เพิ่ม SPD สุดท้ายของดีนะคะทุกคน อันนี้ก็เพิ่ม speed อ่ะ อันนี้ก็เพิ่ม strength อย่างที่ต้องการไว้ มีอันนี้แตกต่างที่เราจะพยายาม balance stat คือไม่ได้มีแต่ stat พวกนั้นทั้งหมด เราก็จะมีdefense bypass เจาะเข้ามาด้วยอีกประมาณหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นพวกส่วนของเสื้อแล้วก็ผ้าคลุมนะคะ การในวุฒก็อันนี้คาดว่าอันนี้ก็แล้วแต่เลยก็จะใส่ NSP กันกายภาพหรือการ magic อะไรยังไงก็แล้วแต่ ตามความสะดวกสบายใจไม่ได้โฟกัสอะไรมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของสร้อยสร้อยคัดใส่การ์ด2ใบเป็นการ์ดบอลทั้ง2ใบนะก็จะเป็นมีการ์ดหมู การ์ดหมูเนี่ยมันจะเอาไว้ทำให้มีโอกาสเพิ่มตีไวนะคะ ก็ดี แล้วก็การ์ด Mastering นะคะ เพิ่ม Final Damage อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ์ดใบหนึ่งที่ดีมากๆเหมือนกันนะคะอันนี้ เอามาเฉลี่ยแล้วก็คูณค่าที่เรา ทำมา stat เนาะ มาในส่วนการ์ดในประดับนะคะ ในส่วนประดับเนี่ยมันค่อนข้างจะมี stat ที่ หลากหลายมากๆสำหรับแอดที่บอกก็จะเป็นแบบ Defense Bypass Crit และ ATPD อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ อันนี้เราก็มาเฉลี่ยกัน ในที่นี้แคทเลือกใส่เป็น Requiem การ Requiem เนี่ยมันเพิ่มอะไรเพิ่ม AGI ตัว AGI เนี่ยแน่นอนเพิ่ม SPD และอีกอันหนึ่งคือ AGI เนี่ยมันเป็นผลคูณของ skill Solid World นะ คือมันเป็น skill หลักทำ damage ของตัวแอดแคทเนาะ คือมันก็เลยจะเพิ่มทั้ง2อย่างทั้ง SPD แล้วก็ Attack ของ skill นั้นด้วยแคทก็เลยใส่มา2ใบไปเลย อ่ะ แล้วก็มีการ์ด แมกโนเลียนะคะ การ์ดแมกโนเลียเนี่ยก็จะไปเพิ่มค่า cri อีก ส่วนตัวก็คือคิดว่า2การ์ดเนี่ยตอบโจทย์กับแอดมากๆ ในมุมมองแคทแล้วก็จากแผน stat ที่แคทตั้งเอาไว้นะคะ พูดมาถึงตรงนี้แล้วเผื่อบางคน เฮ้ย เราการหายังไง ตีมอนไม่ drop เลย ก็เราจะไปซื้อกันที่ตลาดกลางนะคะ เดี๋ยวแคทจะมาสรุประบบตลาดกลางคร่าวๆให้ฟังนิดนึงเนาะ สำหรับตลาดมีอยู่ด้วยกัน2ประเภทนะคะ ก็ตลาดทั่วไปใช้เพชรแดงซื้อของทุกอย่างที่ไม่ใช่ของบอสนะคะ แล้วก็ตลาดประมูลมันจะใช้เพชรฟ้าในการประมูลของ ก็จะเป็นทุกอย่างที่เป็นของบอสหรือสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างการขายของในประมูลนะคะ คือแบบว่าหลังขายเสร็จแล้ว 24 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย มันจะค่อยรอรับเพชร แล้วระบบมันจะเปลี่ยนจากเพชรฟ้าเป็นเพชรแดงอีกทีนึงเนาะ แล้วก็ขอโน้ตไว้นิดนึงขายของทุกอย่างเนี่ย มันจะมีเสียภาษีให้กับตัวเกม ของราคามันก็จะลบกับภาษี 15% แต่ถ้าเรามี VIP เนี่ยมันก็จะเหลือแค่ 10% นะคะ นอกจากนี้นะคะ มันก็จะมีระบบติดตาม แล้วว่า ง่ายๆคือเราก็ไปกดดาวของที่อยากได้นะคะ ตรงเนี้ยปึ๊บ มันทำให้เราติดตามของได้ เวลามีของมาลงมันก็จะแจ้งเตือนมาทางจดหมายเนาะ ไม่มีอะไรมาก แล้วก็การซื้อของล่วงหน้านะคะ มันจะใช้ pre-order สิ่งที่ยังไม่ได้ลงตลาดนะคะ แต่เราอยากได้ใช่ไหม เราก็ไปใส่ราคาไว้ อันนี้อาจจะไม่มีตัวอย่างหรือเปล่า อ่ะ อันนี้เจอแล้วทุกคนนะคะ อย่าง pre-order ของที่อยากได้ปึ๊บ อันนี้ไม่มีสินค้านี้ไม่มีเราต้องจองล่วงหน้า แล้วก็เป็นของพวกเนี้ยเราก็ใส่ราคาไว้ที่เราต้องการสำหรับคนที่ใส่ราคาไว้แพงสุดตอนของมันลงคนนั้นก็จะได้ก่อนนะทุกคน มาขอฝากเทคนิคเพิ่มเติมนะคะ โดยบอสในวันนี้ที่จะให้เทคนิคไปก็จะมีบอสมายานะคะ ตัวมายาเนี่ย mechanic มันนะคะ มันจะมีการพุ่ง3ทีติดอย่างที่เห็นเลยนะคะ skill แดงๆ อันเนี้ยก็หลบไม่ยากเพราะมันจะพุ่งเป็นเส้นตรง แต่ว่าจำไว้ว่ามันจะมี3ทีติดกัน และระหว่างนั้นมันก็จะมีการใช้ skill โล่นะคะ defensive stand คือตอนที่มันมีโล่อยู่ก็คือหลักๆ ห้ามสายตีไกลยิงนะคะ พวก hunter อะไรอย่างเงี้ย แต่เวทยิงได้ปกติเนาะ คือถ้าตีไปมันก็จะเลือดเพิ่มนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็คือที่มาตีบอสเนี่ยก็จะเห็นว่าหลายๆคนอย่าง เขาก็จะมีการยิงแบบ auto ไปเรื่อยๆ โดยไม่เช็คอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เกิดถ้าเกิดเราเช็คบ้างตอนที่มันมีโล่แล้วก็หยุดตีในช่วงนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถเก็บมอนได้เร็วขึ้นนะคะ ทั้งนี้เห็นไหมมันก็ใช้ skill พุ่งอีกแล้วนะทุกคน หลักๆไม่มีอะไรเลย mechanic มีแค่ระวังต้อง2อย่างนะคะ ก็คือ skill พุ่ง3ทีติดแล้วก็จะมีโล่ คือรู้ mechanic หมดแล้วก็ไม่มีอะไรจบง่ายมากๆค่ะ มันจะวนไปเรื่อยๆแค่นี้จนบอสตาย ค่ะ แล้วบอสเราก็ตายแล้วนะ เดี๋ยวแคทจะพามาส่งท้ายด้วย KVM กันสักหน่อยนะคะ ก็หลังจากที่พี buff อะไรนะคะ แล้วก็เตรียมตัวโดยแคทก็จะหายตัวก่อน stealth ไว้ก่อน แล้วค่อยเข้าไปบวกก่อนจะได้เปรียบได้เปิดก่อน เปิดให้มัน stun อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตีเรื่อยๆ แป๊บๆเขาก็ตายแล้วเห็นปะเปิด stun ไล่ต่อไล่ต่อเข้าจนมุมจนมุมบวกยับบวกยับ อย่าได้ยอมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนรถ คือไล่จนมุนเกินเดี๋ยวขอบวกแอดเขาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมา1-1แอดกัน stealth ตามไปเลย ให้เขาทำบ้างว่ะ โอ้โห จะได้รู้วัดกันไปไหนใครเก่งกว่ากัน โอ้โห โอ้โห รู้แล้วครับแคทเก่งกว่า <laughs> หยอกหยอกชนะแล้วทุกคนไม่มีอะไรมาก เอาฮาวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับรวมสรุปการและก็อื่นอีกมากมาย อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะใครอยากรู้อะไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วย บ๊ายบาย ไปแหละ